สวัสดีครับ Growth Analyze นะครับ ประจำวันที่ สิบสอง กันยาวันพฤหัสนะครับ จากกราฟ Time Frame Day เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีเด้งจาก Inversion Fair Value Gap ทางด้านล่างเนาะ แล้วก็ Target ของเราที่อยู่ด้านบน สองห้าสองแปด กว่าๆเนี่ยยังรับไปอยู่นะครับ จบแท่งเทียน Day ประจำเมื่อวานเนี่ยเรียกว่ามี rejection ทั้งบนทั้งล่าง เนาะ วันนี้นะครับถ้า bias จาก Time Frame Day เนี่ยเราไม่เห็นอะไร เราไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่ามัน rejection กันหมดเลย แต่ถ้าเกิดย่อยไปในส่วนของ time frame สี่ เอช นะครับ สี่ ชั่วโมง เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยพยายามลงมาด้านล่างเนาะหลังจากนั้นก็ดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ rejection ลงมานะครับ ก็ถ้าเกิด bias ในทรงนี้เนี่ยผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นเทรนลง ลงมาถึงไหนอาจจะพักตัวกลางๆ แล้วมีการดีดกลับ หรืออาจจะลงมาในส่วนของ fair value gap ด้านล่างอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันกราฟใน time frame เอช สี่ นะครับยังไม่หนีทรงของทางด้าน ส่วนของการพักตัวออกด้านข้าง sideway ในกรอบนี้นะครับยังอยู่ทรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้น ยังมองได้สองแบบนะครับว่ากราฟอาจจะขึ้นไปหรือลงมาก็ได้ แต่พอย่อไปใน time frame เอช หนึ่ง ครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ส่วนตัวมองว่ามันได้ทำการ break trend line นี้ออกไปแล้วนะครับเบรกก้อนนี้ไปแล้วเนาะซึ่งถ้าเกิดดูตามนี้เนี่ย ดูทรงเหมือนน้องเบรกลงมาขึ้นไป retest และอาจจะลงต่อนะครับ confirm ลงต่อต้องผ่านในทาง low ทางนี้ก่อนนะครับซึ่งเมื่อถ้าเกิดว่าวันนี้ลงมาใน low ส่วนนี้เนี่ย ผมอาจจะไม่ buy นะครับเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงว่าเปลี่ยนทรงและจะทำทรงเป็นเทรนขาลงนะครับใน time frame เอช หนึ่ง อ่าอาจจะทำทรงนี้ลงมานะครับ ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะลงมาใน channel นี้ขอเปลี่ยนสีก่อนเป็นสี ส้มแล้วกันโอ้โหใกล้เคียงกันไม่เป็นไรนะครับอาจจะทำทรงมาใน channel นี้ ขอเอาเส้น trend line นี้ค้างค้างไว้ก่อนอ่ะ เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ผมอาจจะมี bias ขา sell ในใจอยู่นะครับซึ่งจริงๆเมื่อคืนมันเอฟเฟกต์และจาก fair value gap ของ time frame เอช หนึ่ง นะครับซึ่งไม่ผ่านเนาะกราฟ rejection ไม่ผ่านทางด้านบนนะครับเป็น bearish fair value gap ในส่วนของแท่งนี้ ซึ่งไม่ผ่าน นะครับแท่งนี้มีอะไรเกิดขึ้นครับที่ขึ้นมาประมาณ สองห้าหนึ่งเก้า นะครับย่อย time frame ดูหน่อย time frame เอ็ม สิบห้า อ่า เอ็ม สิบห้า จะเห็นได้ชัดว่ามันเกิด rejection แบบ engulfing ใน time frame ย่อยนะครับนี่ แท่งเทียน bearish bearish กลืนกินลงมานะครับเพราะฉะนั้นในโซนนี้ก็ยังมองว่า ถ้าดูส่วนในของ order block อ่ะถ้าไปว่ากันในส่วนตรงนี้ก็ อ่าตัวนี้ก็สามารถเป็น order block ที่ target ของราคาเนี่ย น่าจะกลับย้อนขึ้นมาแล้วก็มีเอฟเฟกได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมก็ยังมองในส่วนของขาลงอยู่ แต่ตรงนี้ยังมีส่วนของ fair value gap อยู่ นะครับใน time frame ย่อยเนาะ เนี่ยมันมาเอฟเฟกต์และส่วนหนึ่งแล้วก็ย่อลงนะครับ สองโซนนี้อาจจะเป็นโซนที่ผมรอรับราคาอยู่ว่า อาจจะมีการเอฟเฟกต์ของราคาณจุด ราคานี้ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ หรือ เอฟเฟกต์นี้อีกที สองห้าหนึ่งสาม สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งจะไปดูในส่วนของ confirmation กันอีกรอบหนึ่ง ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในส่วนนั้นก็อาจจะรอดูในส่วนของ stochastic ใน time frame ใหญ่หน่อยคือ เอ็ม สามสิบ นะครับ ถ้ากราฟจะย้อนขึ้นมา ย้อนขึ้นมาแล้วก็ ลงเนาะ ก็อยากจะมองในส่วนของ Sto นะครับ ขึ้นมาในโซนของประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ และย้อนลงแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นทำส่วนในของ hidden นะครับ เพื่อที่จะ confirm ว่า Sto ขึ้นสูง แต่ทางด้านของราคา ราคาเราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม ต่ำลง นะครับ น่าเป็นทรงนี้ แล้วก็น่าจะ sell ลงมา sell target เป้าอยู่ที่ไหน ไม่ถึง low ครับ ผมให้แค่ ศูนย์จุดห้า น่าจะเพียงพอต่อ การที่เราจะเก็บ ที พี นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้น่าจะประมาณพันจุดอยู่นะครับ Time Frame เอ็ม สามสิบ และ เอช หนึ่ง มองไปแอสวันนี้ไว้แบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดสัญลักษณ์อะไร เกิด พี เอ อีกไหม ที่จะมาส่งราคาลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะ buy ครับ ถ้าจะ buy อ่ะ แผนในการ buy ของเราจะอยู่ที่ว่า กราฟเนี่ยพักตัวเสร็จหรือยังนะครับ พักตัวเสร็จแล้วคืออะไร ย่อขึ้นไป ก็ยังมองว่ามันน่าจะลงมาแล้ว แต่ถ้าจะ buy กราฟอาจจะต้อง break เส้น trend line นี้ก่อนนะครับ ย่อแล้วก็เกิด action เป็น price action ต่างๆ ที่ทำให้เรา buy ขึ้นไปได้นะครับ ส่วนตัวคิดว่ายังพักตัวไม่เสร็จนะครับ ยังพักตัวไม่เสร็จ น่าจะต้องรอกันอีกทีหนึ่ง นะครับ bias อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะลงนะครับ แต่รอรอราคาอีกที ตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่เทรดนะครับ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงเช้าที่ดูกราฟณปัจจุบันนะครับ อาจจะต้องช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเป็นต้นไป กราฟน่าจะเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปคืนนี้ได้ออเดอร์ไงบ้าง สวัสดีครับ